เอฟ ซี เป็นยังไงครับ ติดแล้วครับ เอฟ ซี นะนะครับถอยครับถอยครับผมไม่ต้องครับถอยครับโยกแล้วครับอ่านเลยครับไปเลยไปครับไปครับ <coughs> เอาไปไปไปครับโอ้โหล้อหน้ามันนิ่งครับ นะดินอัดล้อหน้าครับตรงนี้มันยังอ่อนตัว
แสดงว่าตรงนี้ดินมันล่มเนาะ
ครับดินยังไม่แน่นครับเพราะว่ามันอมน้ำเยอะ นะดินตรงนี้มันอมน้ำเยอะครับ เอฟ ซี นะปัญหาที่มันไปเพราะว่าข้างหน้ามันมีดินหนาอยู่ นะดินข้างหน้ามันเยอะครับทำให้เอ่อรถออฟโรดมันติดนะ โอ้โห ต้องรีบจัดด่วน เอฟ ซี ไม่ได้เลย งานนี้ต้องพึ่ง บ่าวโน่หลานลุงพลครับนะ นะ มีมีครับมีรถลุงพันธุ์มีครับมีตัวดึง นะมีรถสลิงดึงครับ เอฟ ซี โอ้โหคือที่เอามาทำนี้เพราะว่าลุงพันธุ์อยากจะลองว่าตรงไหนดีมันอยู่หรือมันไม่อยู่มันแน่นหรือไม่แน่นจะได้รู้ นะ ดินตรงนี้มันไม่แน่นนะดินตรงนี้มันไม่แน่น นะครับเดี๋ยวเราเชียร์ต่อ นะครับเชียร์เชียร์ต่อ เอฟ ซี เชียร์ต่อโอ้โหนะครับนะ อ่ะ ไปครับไป อ่ะโยกครับโยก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 เข้าไปให้มันหลุดเออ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 ไปแล้วครับไปแล้ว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 โอ้โห นะ นะ นะเมื่อยครับ ฮะ มาเลยนอนเลย มาเลยนะจ่าบอก จ่าเอ็มบอกไม่ได้ต้องขอจัดนะ จ่าเอ็มบอกต้องให้ผมครับนะ นะจัดเลยครับนะจ่าเอ็มบอกมานี่ไม่ได้ จ่าขอลอง เอาแล้วครับนะไปแล้วไปแล้ว นะ แอนแอนควันขโมงพี่น้องโอ้โห โอ้โห โอ้โห นะเออเออเออนะ โอ้โหบ่าวนู้นมันดูเฉยเลย นะ นี่ นี่ นี่ขยมครับขยมครับให้มันลงครับโอ้โห โอ้โหไปได้ ไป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  ไป โอ้โห แจ๋วอ่ะ โอ้โหจ่าเอ็มเอาขึ้นได้ เอฟ ซี นะ โอ้โหจ่าเอ็มเอาขึ้นมาพี่น้องเอ้ย
แรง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 
นะ ดูครับ ดู ติดครึ่งล้อจ่าเอ็มเอาขึ้น นะ บ่าวนุบอกว่าโอ๊ยผมอายครับ นะ ไปไหนล่ะครับ โอ้โห บ่าวนู้จะเอารถไถไปช่วยดึงนะครับเมื่อกี้นี้ จะเอารถไถไปช่วยดึงนะจ่าเองโยกขึ้นเลยนะครับ สุดยอดนะ นะ เราอยู่ข้างบนเราขย่มจนเมื่อยครับ
อ๋อที่จะขึ้นได้เพราะแอดชัย
ใช่ขึ้นได้เพราะผมขย่มหลังให้มันรับน้ำหนักกดลงไปในดิน
โอ้โหแอดชัยรู้ไหม
โอ้โห
ภาพของพี่ไม่ได้เลยพี่ stop ไว้ทั้งหมดเลย
โอ้ยดีแล้วครับมาดูที่ช่องผมคนเดียวครับจะได้ภาพกีฬามันๆอยู่บนรถครับทุกสถานการณ์
พี่พี่ยังทำไมเป็นอย่างนี้เนี่ย
นะ โอ้โหไม่มีบุญได้เห็น แม่
แอดชัยก็จะวิ่งมาเลย
นะ นะ โอ้โห ผมได้เต็มเต็ม
ขออีกรอบได้ไหม
โอ้อีกรอบหนึ่งคงไม่ไหวแล้วครับข้างหลังมันจะกระอักนะ โตแต่ว่าแรงจริงๆทดสอบทดสอบความแน่นครับ นะ
เมื่อกี้ไม่ได้ภาพอ่ะ
เมื่อกี้รอบต่อไปต้องเป็นบ่าวนุกกระจาเอ็มแล้วนะครับคันนี้ลอง นะ นะ
ขี่ลงไปยังก่อนครับ
โอ้โห นะครับบอสจะโชว์ครับ เอฟ ซี
จะขี่ลงไปยังเอา
เออ
เสียวทางยังสินะมาหัดขับรถ
แมน
เข้าไม่ได้
แต่
เข้าไม่ได้ครับ
เดี๋ยวเกิดอะไรขึ้น
เข้าไม่ได้ครับ
เข้าไม่ได้ ติดครับ
ติดขาเข้าไม่ได้ครับ
โอ้โหติดครับ เอฟ ซี นะติดครับบอลนาทีบอกเข้าไม่ได้มันติด บอกก็เลื่อนไม่ได้อีกติดของอีก
พี่จะทำอะไร
นะเข้าได้แล้วแต่จะเป็นยังไงเดี๋ยวรอชม
ดูติดพุงแค่ตีติด
นะ
ขอ
นะ
ขอควันดำนะครับผม
นะเดี๋ยวรอชมครับอยู่ไกลๆนะครับ
นี่ดีเซลควันดำนะฮะ
นะ นะครับ บอลนาทีดีเซลโอ้โห โอ้โห โอ้โห นะครับพี่น้องเอ๋ย นะฮะ
ของจริง
เจอเจอผิดคนซะแล้วนะนี่เป็นมือเหยียบเลย
อ๋ออันนี้
นะโอ้ดิฟก่อนดิฟก่อนจับดีๆนะครับเขาจะดิฟนะครับว่าจะดิฟ
นั่งดีๆนะข้างล่างนะ โอเคครับ
อ่า นะครับ
สวิกดิฟไปไหม
โอ้
โอเคครับ
โอ้โหแจ๋วว่ะ อ่ะ จัดเลยครับจัดเลยครับ ภาพกีฬามันมัน เอฟ ซี หาดูได้ยากนะภาพนี้นะ ดูครับ ไปแล้วครับไปแล้ว นี่ ดิฟครับดิฟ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  ดิฟครับดิฟครับ นะ
อันนี้คือการ burn ยางเนาะ
ครับ burn ยางก่อน burn ยางก่อนพูนดินระเบิดดินระเบิดโอ้โหดินระเบิดครับดินระเบิด นะฮะ มาฮะ ดูดอกยางครับ เอฟ ซี เกิดอะไรขึ้นครับ
อันนี้ก็ติดพุงนะครับติดพุงออกไม่ได้
แล้วผมถามก่อน แล้วจะออกยังไงครับ
ติดพุงออกไม่ได้ ติดขาติดพุงช่วยหน่อยช่วยหน่อย
งานเข้านะฮะโอ้โหดิฟนะครับนี่ เป็นยังไงครับ เจอมือดิฟครับ
รอไปจัดรอไปจัด ห่วงผมห่วงแต่ป๋ามันจะออกไม่ได้
<laughs> ไม่ได้ห่วงยางใช่ไหมนะ เอฟ ซี โอ้โห
นี่คือการ
สุดความมันนะ
ตันดำซิ่งครับ
นะ
โอ้
เออนะขาดอีกมือหนึ่งครับนี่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 
แล้วก็นะครับ
นะเดี๋ยวผมถือให้ ได้อยาก
หมื่นนะครับแล้วก็เอาตังค์ให้ค่าน้ำมันลุงพันธุ์
ปั่นด้วย <laughs> โอ้ นะ
ไปเลยบินให้พี่ไทยบ้านดูเร็วๆบินเลย
อ่ะ ใช่นะ
โอ้ย
ให้สมชื่อไง
แม่มาต่อย ถ้าใครขึ้นกับกัปตันแล้วจะรู้
ไม่ไป
บินจริง ๆ
บินครับ
หนูกลัวไม่มีชีวิต
นะ
เร็วจริง ๆนะ
ครับวันนั้นนะยังบอกผมมาเส้นนั้นเส้นนี้จำโค้งโคตรแม่นเลย
นี่
เออ
นะครับ
พี่พี่ชัยพี่ล้อม การันตีโดยลุงพล
ว่า
สมัยนู้นที่ไปเอาอะไรนะกัปตัน
ไอ้พระพรหม
ศาลพระพรหมมาเออลุงบอก
อ่า
กูแทบจะไม่ได้
แล้วเวลากัปตันจะแซงนะกระชากอย่างแรงเลยโอ้โ
<laughs> เออ
ลองใครไปเบิ้ลรถท้ามันสิ
ห
เออ
มันจะบินให้ดู
ครับ
ถูกต้องยายล่าเนี่ยจับไปตรงข้างบนนะจับแน่นเลยยายล่า
นะ ตอนนี้นะครับแต่งเครื่องมาแบบเสียงรถเพราะมากนะบุ๊บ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 เลย
ดิโชว์หน่อย
เพราะมากนะครับเสียงรถแอร์กัปตันเพราะมากนะครับนะ เสียงเพราะ อ่า นะครับ นะตอนนี้ลุงกำลังเร่งเลยนะครับเหลืออีกประมาณ ไร่ อีกประมาณสองไร่จะเสร็จแล้ว นะอีกประมาณไร่ไร่หน่อยๆก็จะเสร็จแล้วนะอีกประมาณไร่ไร่ครึ่ง นะครับอีกอีกประมาณไร่ครึ่งก็จะเสร็จแล้วนะครับตีดินนะครับตีดินหน้านะ ผมกำลังว่าผมจะกางเต็นท์ยังไง
ไหนอะ
ถ้าฝนไม่ตกผมกางเต็นท์ตรงลานกว้างเลย เอฟซี
พี่ไม่เห็นลุงถือไม้เลย
นะ
จะไปตีดินตรงไหน
เอา ตีไงไม่เห็นเลยกำลังตีดิน
เขาไม่มีไม้ไปตีสักหน่อย
ไม่จำเป็นต้องใช้ไม้เหล็กก็ตีได
นี
พี่น้อง่
้
มาดูลูกตะขอ
ฮะลูกตะโคคืออะไร
นี่ไงที่ตลาดน้อยเขาขายอ่ะที่กินกับ
อีอีหยังครับ
แจ่วมะแจ่วปลาร้านี่ไง
ลูกอะไรนะ
นี่ ลูกตะขอนี่ไง
โอ้
คือจริง
บักคอไอ้ลูกไอ้
มันยังบ่ชุก
ลูกอะไรนะ
ลูกตะขอ
ไม่ใช่เขาเรียกอีกแบบนึงอ่ะ
มาข้อบ้านเอิญนั่น
เออ
ไม่ไม่ถ้าเกิดภาษาคนไทยเขาเรียกอะไรอะ
ที่เขาเอาไป
ลูกตะขอ
ที่
เขาก็เรียกลูกตะเคอเหรอเขาไปทำอะไรกิน
ก็กินส้มนี่แหละ
ไอ้ที่ว่ามันอะไรนะที่เขาพาเขา ที่เขาเอาไปดองอ่ะใช่ไหม
ไม่ดอง
อ๋อแม่ชัยคิดว่ามะกอกน้ำเห
กินดิบๆเลยเหรอ
มันจะสุกพี่ชายแกะ
รออ๋อ อ๋อแอชัยคิดว่ามะกอกน้ำ
ส้มไหม
ไม่
โอ้ยคือสมเด็จอ๋อลูกคอ
เออลูกคอนี่มันก็จะเป็นเนื้อมันนี่นะ
นี่
อ๋อเขากินข้างในเหรอ
มันยังไม่แก่แล้วมันก็มีเม็ด
ลูกคอที่เขาเอาไปใส่น้ำพริกไอ้ไปใส่น้ำปลาน้ำพริก
ไม่เขากินข้างในเหรอ
ใช่
พริกเกลือ
น้ำปลาหวานพวกเนี้ย
อ๋อใส่น้ำปลาหวาน
เดี๋ยวมันก็สุกเดี๋ยวเรามา
โอ้โห
พี่คิดว่าเขากินทั้งเปลือก
ไม่
เอฟ ซี นี่คือต้นขอ
เป็นผลไม้ของเรา
นะ ที่เขาเอาไปใส่น้ำปลาใส่พริกป่นกินอร่อยมากๆนะ
ใช่ ตะโกนทำไมเนี่ย
นี่ขยาดยังไม่ได้กินเลยแค่แกะออกมาก็เห็นความเหลืองนุ่มอลามปู
มาละ
ทางต้น ถ้ามันสุกอาจจะกินขนาดไหน
ใช่
นะ
ไปหาหมอไหมเขาติดอะไรก็ไม่รู้
ไม่เป็นไร นะครับเต็มที่ก็น้ำอุ่นกับมะนาว นะครับ
ไม่ใช่แค่คอหรอกพี่ห่วงอาการแน่ใช่
สงสารผมก็สั่ง ที พี Skin เยอะๆ ศูนย์ เก้า สอง เจ็ด เก้า สี่ เจ็ด ห้า สอง หก นะหรือทักไปที่ ไลน์ แอท ที พี Skin Official
เอฟ ซีช่องพี่ราวันได้ยินก็ตามนี้เลยนะคะ
นะ ครับ
แล้วบอกว่าพี่ราวัน Channel นะคะเอฟ
ฮะโอ้ยไปเถอะครับ
ซี
โอเคครับนะก็ขออนุญาตจบคลิปเพียงเท่านี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามด้วยนะครับนะช่วยไปชมคลิปให้เป็นกำลังแรงกายแรงใจด้วยนะครับในช่องภูผาชัย Channel และชัยชัย Channel รวมถึงถุงทองจอมซ่าต้องขอขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับก็ขออนุญาตจบคลิปนี้นะครับเดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้าสวัสดีครับ